สวัสดีครับผม คลิปนี้นะครับ เรื่องเล่าในตำนาน อี พี นี้นะครับ ผมจะมาพูดเกี่ยวกับว่าตำนานของผีกระสือเนี่ย มาจากที่ไหนแล้วทำไมถึงได้มาเป็นกระสือ ประมาณนี้นะครับผมเรื่องในตำนานก็ผมจะได้เริ่มเล่ากันเลยนะครับ ผีกระสือเนี่ยนะครับ เป็นผีที่ถอดหัวออกมาได้ โดยตามที่สมัยโบราณเนี่ยเขาเรียกกันว่าผีลากไส้หรือในปัจจุบันเขาก็เรียกว่าผีกระสือ ผีกระสือเนี่ยมันจะมีการที่จะเป็นผีกระสือได้ มันจะมีสองวิธีท่านผู้ชม ตอนแรกๆเลยนะ เขาเนี่ยได้ทำการไปบูชาไสยศาสตร์ บูชาของต่างๆแบบ แบบว่าบูชาของแบบถือของถืออะไรแบบเนี้ย แล้วปรากฏว่าเขารักษาไม่ได้ พอรักษาไม่ได้ ก็จะโดนภูตผีวิญญาณเนี่ยเข้ามาสิงสู่ในร่างกายเขา แล้วก็ทำให้เกิดเป็นวิปริตวิปลาสร่างกายเนี่ยเกิดกายกายของเขาเนี่ยเกิดจากการวิญญาณของเขาเนี่ยแบบเขาเรียกอะไรผันปวนผันแปรจึงทำให้เกิดทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยสามารถผิดรูปผิดรอยได้ ก็กลายเป็นกระสือถอดหัวถอดอะไรได้ ประมาณนี้ครับ แล้วขั้นตอนที่สองที่ที่เขาจะเป็นกระสือได้ท่านผู้ชม ก็คือการที่เขาเนี่ยบูชาว่านตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นแค่ผีโพงผีเป้าที่จะมีแสงตรงจมูก แต่พอเขาได้ทำการได้เขาเรียกอะไรอะวิชาของเขาเนี่ยเริ่มแก่กล้าแบบไปกินสัตว์ป่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยกบเขียดอะไรแบบเนี้ยร่างกายเขาเนี่ยก็จะได้เพิ่มพลังขึ้นมา แล้วก็สุดท้ายก็ได้กลายเป็นกระสือแบบถอดหัวออกมาได้ หรือพูดง่ายๆก็ผีลากไส้เนี่ยในปัจจุบันนะท่านผู้ชม ประมาณนี้นะครับ ที่ผมได้เคยศึกษามา ทีเนี้ยผีกระสือเนี่ยเวลาเขาถอดหัวเนี่ยนะ เวลาเขาถอดหัวไปหากินแล้วเนี่ยพอเขากินพอเขาพอเขาส่วนมากผีกระสือเนี่ยมันจะอยู่ในกับร่างคนแก่เพราะว่าเนื่องจากคนแก่เนี่ยบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วสามารถที่แบบรักษาไม่ไม่ได้ก็เลยโดนควบคุมวิญญาณ โดยวิญญาณเนี่ยพวกนั้นจะมาสูงสิงสู่ในร่างกายแล้วก็ถอดหัวออกไปได้นะทีเนี้ย พอถอดหัวออกไปได้ ก็ไปหากิน แต่กระสือนี่ก็แปลก ชอบกินของอะไรแปลกๆเช่น แบบอุจจาระคนแบบเนี้ย ไก่ไก่ดิบ เขียดพวกเนี้ย สิ่งที่มันสดๆเนี่ยพวกเนี้ยจะชอบมากกระสือจะชอบเป็นพิเศษเลยเพราะ มันกินแล้วมันจะทำให้แบบร่างกายของเขาเนี่ยแบบเพิ่มพลังเพิ่ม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 ขึ้น พอกินเสร็จเนี่ย กระสือเนี่ยมันจะชอบแบบ มันไม่มีมือใช่ไหมพอมันเห็นผ้าที่ตามตากไว้ตามบ้านตามอะไรเนี่ยมันจะไปเช็ด พอมันจะไปเช็ด เช็ดแล้วก็ เสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าคนรู้วิธีการกำจัดมันเนี่ย เขาจะเอาผ้าพวกเนี้ยไปต้ม พอต้มเสร็จแล้วตัวมันอาจจะร้อน ร้อนแบบรุ่มจนจะเป็นจะตาย ถ้าอยากจะรู้ว่ากระสือคนนั้นใครเป็นกระสืออ่ะต้มเลยสักพักหนึ่งจะเดินมาเลยกระสือมันจะบอกว่าอย่ามาต้มผ้านี้นะมันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้มันจะคอยมาต้มอย่างดีเลย ประมาณเนี้ยครับ มันจะคอยมาต้ม เนี่ยคอยคอยที่จะแบบมาบอกว่าเฮ้ยห้ามอย่าต้มนั้นอย่างนั้นอย่างนี้นั่นเลยกระสือหรือสังเกตได้ตรงที่กระสือเนี่ย เวลามันจะเวลามันอยู่ตามกลางวันเนี่ยมันจะไม่ใช่มันจะไม่ชอบชอบอยู่มันจะอยู่แต่ในบ้านสังเกตเลยมันจะอยู่แต่ในบ้านแล้วแบบไม่สุงสิงกับใครไม่อะไรกับใครแบบเนี้ยครับ แล้วไปรอดูเลยฟังดูสังเกตดู เวลา มองหน้าใครเนี่ยมองหน้าเนี่ยมันจะไม่สบตา เพราะมันกลัวเพราะสายตาของมันมันจะไม่เหมือนสายตาของ เอ่อคนทั่วไป สังเกตได้เลย แต่มันมีตำนานอีก วิธีการปราบ ปราบกระสือ ถ้ารู้ว่ากระสือเนี่ย ใครเป็นกระสือเสร็จแล้วเนี่ย อันนี้คือพ่อผมเล่าให้ฟังนะ พ่อผมเล่าให้ฟังพ่อผมตอนเด็กเป็นเด็กเนี่ยชอบเล่าให้ฟัง พอเรารู้ว่าใครเป็นกระสือเสร็จปุ๊บเนี่ย เกณฑ์ชาวบ้านไปเลยสี่ห้าคน ไปส่อง ว่ามันจะออกเวลาไหนพอรู้เวลาออกปุ๊บเนี่ย คันไดของเขาเนี่ยเวลาเวลากระสือเนี่ยมันจะเข้าร่าง มันจะใช้จมูกตรงเนี้ย สังเกตเลยสังเกตจมูกของผีผีกระสือมันจะออกแดงๆเพราะอะไรรู้ไหม กระสือเนี่ยเวลามันจะเข้าร่างเนี่ยมันจะเอาจมูกของมันเนี่ย โขกกับโขกกับหัวบันได มันจะทำให้หัวบันไดเนี่ย แบบเป็นเลื่อมมับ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 เลยทำทุกวันเนาะทำทุกวันมันก็เลยทำให้แบบ จมูกมันเนี่ยแดงแล้วก็ตามหัวคันไดมันจะแบบเป็นลื่นๆลื่นๆอ่ะ พอเรารู้พอกระสือมันออกปุ๊บเราหันหัวเลยหันจากข้างล่างที่อยู่ยังไม่เคยใช้งานอ่ะเอามาอยู่ข้างบน พอกระสือมันกลับมา มันก็จะโขก เอาหัวเอาจมูกมันอะโขกลงที่หัวบันไดผมพอหัวบันไดมันยังไม่เคยใช้งานใช่ไหมมันก็สับจมูกมันตายนี่คือวิธีเก็ตเคสของมัน กระสือเนี่ยมันชอบมากตอนคนที่ กำลังคลอดลูกเนี่ยแล้วคนอยู่คำเนาะตามภาษาบ้านอยู่คำหรืออยู่ไฟเนี่ยโอ้โหกระสือชอบมันจะวนอยู่ในบ้านแหละถ้าใครเห็นนะนั่นแหละกระสือพยายามเอาหนามคันเขา หรือหนามพุทราที่อะไรที่เป็นหนามก็ได้ครับวางล้อมบ้านเลย หรือใครคนกล้าๆหน่อยถ้ามันมาใกล้ๆเนี่ยจับหนามคันเขาอ่ะที่มันเป็นตะขอใหญ่ๆอ่ะ เกี่ยวเลยไส้ขาดสักพักหนึ่งตายกระสือนี่นะกับวิธีที่ผมบอกคือเอา หัวกลับหัวบันไดขึ้นมาแล้วเวลามันจะเข้าบ้านมันต้องเอา จมูกมันโขกกับบันไดอ่ะโป๊กโป๊กโป๊กสามครั้งมันก็จะเข้า นั่นแหละครับถ้าเกิดเราเอาตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ใส่เลย เอาแบบกลับหัวไปกลับหัวปุ๊บมันก็จะโขกปุ๊บมันก็จะตาย ถ้าเรากลับหัวนะกลับหัวบันไดแบบเนี้ยแล้วก็มันมันไม่รู้ไงมันไม่ได้พันจะระวังใช่ไหมล่ะมันก็โขกโป๊กทีเดียวมันก็เรียบร้อยไม่เหลือ อันนี้ครับตำนานกระสือก็จะประมาณนี้ กระสือเนี่ยมันเนี่ยแหละ คือคือนี่คือผมพูดให้ฟังว่านี่คือกระสือที่เกิดจากความที่ ตัวเองเนี่ยโลภมากอยากเรียนวิชาอยากจะเป็นเหนือคนอื่น แล้วสุดท้ายตัวเองรักษาตัวเองไม่ได้ แล้วก็ทำให้ ตัวเองนั้น กลายเป็นภูตผีปีศาจในที่สุด คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมผมมาพูดตำนานของกระสือให้ฟังถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมสวัสดีครับ